ในวันที่อากาศดีตอนฉันห้าขวบ ฉันกินมื้อเช้าอยู่ในครัวเหมือนเด็กดีตามปกติ แม่ฉันก็วิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็อุ้มฉันพาดบ่า โดยที่แพนเค้กครึ่งหนึ่งคาปากฉัน มีเหตุวางเพลิงห่างไปสองบล็อก แม่ต้องไปรายงานข่าวก่อนใคร เรามาถึงที่เกิดเหตุก็เห็นทั้งคฤหาสน์ไฟไหม้ แม่วางฉันบนพื้นหญ้าข้างหน้าต่าง และให้ฉันนั่งลงพร้อมสมุดระบายสีและดินสอสี โอเคนะลูก นั่งระบายสีตรงนี้นะ ระหว่างแม่ไปดูที่นี่หน่อย ฉันพยักหน้าแล้วเริ่มระบายสีระหว่างแม่ทำงาน เราอยู่ที่มิชิแกน และตำรวจสืบสวนก็กำลังดูเหตุวางเพลิง ทันใดนั้นก็มีคนตะโกนใส่ฉัน เฮ้ยหนู ออกไปจากตรงนั้น แก๊สมันยังรั่วอยู่นะ ในจังหวะที่นักดับเพลิงรีบอุ้มฉันเดินหนีมา บางอย่างในบ้านก็ระเบิดออกมา เราเห็นหน้าต่างแตก และควันพุ่งออกมาจากหน้าต่าง เราไปถึงที่ปลอดภัยอีกฟากถนน และผ่านไปนานกว่าชาติครึ่ง เราก็ได้ยินเสียงแม่เรียก มิล่า ลูกแม่ อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย ลงไปที อยู่นี่เอง เป็นแม่ประสาอะไรเนี่ย เธออาจจะเจ็บหนักได้นะ ถ้าแค่ดูแลลูกตัวเองยังไม่มีปัญญา และนั่นก็คือวัยเด็กของฉันโดยย่อค่ะ ค่ะ แสนสงบสุขและไม่วายป่วงเลย สักนิดเดียว ไง ฉันชื่อมิล่า และฉันเป็นลูกสาวของแม่นักข่าว และพ่ออาชญากร ฉันโตมาก็มีแค่แม่กับฉัน และอย่างที่คุณเพิ่งเห็น แม่ไม่เก่งเรื่องการดูแลความปลอดภัยให้ฉันนัก ถ้ามีข่าวมา ท่านก็จะวิ่งตามโดยไม่ยั้งคิดเลย ส่วนพ่อฉัน ฉันไม่รู้เรื่องเขานัก แต่แม่บอกว่าเขาเป็นนักสืบเอกชน ผู้ไม่แคร์กฎหมายเท่าไหร่ เขาจะติดสินบนแล้วก็บุกรุกเพื่อไปถึงความจริง วิธีคิดของเขาคือจะเอาข้อมูลจากอาชญากร เราก็ต้องแหกกฎซะก่อน นั่นคือคติของเขา จนเขาโดนจับแล้วก็โยนเข้าคุกในคดีที่ตัวเองก่อระหว่างทำงาน จากที่ฉันได้ยิน เขาไปรับงานแล้วก็แทรกซึมในองค์กรอาชญากร แต่เขาเป็นเพื่อนกับคนที่อยู่ในนั้น และในที่สุดก็เป็นพวกเดียวกัน งานเขาคือการหาหัวหน้ากลุ่มเน่านั่น แต่กลายเป็นว่าเขาดันเน่าด้วยซะเอง พอเขาโดนจับเพราะว่าคดีก็ติดคุกยาวตั้งแต่ตอนนั้น พ่อฉันติดคุกอยู่สิบห้าปี ตั้งแต่ฉันยังเล็กเลย ฉันเลยไม่เคยคุยกับเขาหรือมีความสัมพันธ์ใดๆด้วยเลย แต่ฉันก็ไม่อยากข้องเกี่ยวกับคนเน่าๆอย่างเขาหรอก ฉันโตมาแม่ก็สอนอยู่เสมอให้ฉันซื่อสัตย์และใช้วิธีการที่ถูกต้องในการค้นหาความจริง แบบนั้นฉันจะได้ไม่เป็นแบบพ่อ ดังนั้นฉันเลยมุ่งจะเป็นนักข่าวที่ดีและทำตามกฎหมายเหมือนกับแม่ของฉัน บางครั้งชีวิตก็ลำบาก แต่เรามีกันสองคนก็อยู่ได้สบายจนวันนี้ จนไม่นานนี้ เราได้ข่าวว่าพ่อเพิ่งออกจากเรือนจำ ดังนั้นพอพ่อกลับมาบ้าน แม่ฉันก็ไม่ให้พ่อเข้ามา ซึ่งฉันเข้าใจ เขาเป็นอาชญากรนะ วันหนึ่งฉันทำการบ้านอยู่ ทันใดนั้นเอง กริ่งประตูก็ดังที่ชั้นล่าง แม่เปิดประตูแล้วเจอกระเป๋าใส่เงินอยู่เต็ม ฉันนับดูแล้ว มีเงินอยู่ตั้งห้าหมื่นเหรียญ แม่บอกให้ฉันออกห่างจากกระเป๋านั่น ส่วนท่านเตะมันออกไปให้พ้นบ้าน แม่ กระเป๋าใส่เงินนั่นมันอะไรอะแม่ไม่ได้ไปพัวพันกับคนไม่ดี ใช่ไหมะ ไม่อยู่แล้วไม่ต้องห่วงแม่นะ ขึ้นข้างบนไปทำการบ้านให้เสร็จเถอะ ภายหลังในคืนนั้นฉันนอนอยู่บนเตียงก็ตื่นมาเพราะว่าเสียงเอะอะจากชั้นล่าง ฉันย่องลงมาก็เห็นแม่ร้องไห้และเถียงกับคนสวมฮู้ดในความมืดท่านเอาแต่พูดถึงชื่อแพทริเชียไม่ว่าแพทริเชียคนนี้จะเป็นใครก็ฟังดูเป็นคนไม่ดีสุดๆคุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันออกไปจากบ้านซะก่อนฉันจะแจ้งตำรวจไป แล้วคนสวมฮู้ดก็ไป แม่ทุกอย่างโอเคไหมคะ จ้ะลูกแม่ทุกอย่างโอเคดีก็ไปนอนนะลูกโอเคไหม ฉันรู้ว่าท่านพูดแค่เพื่อให้ฉันสบายใจแต่เห็นท่านเครียดมากพอแล้วฉันก็ทำตามนั้นแต่เช้าวันถัดมาฉันตื่นมาบ้านฉันก็เงียบแปลกๆไม่มีเสียงฝักบัวในห้องน้ำไม่มีเสียงในครัวและแม่ฉันหายไปไหนก็ไม่รู้ ฉันโทรหาตำรวจทันทีและแจ้งว่าท่านหายไป เมื่อตำรวจมาถึงพวกเขาก็เจอตั๋วเครื่องบินสองใบไปฮาวายในแล็ปท็อปของแม่และอีเมลที่ส่งหาพ่อขอให้เขาดูแลฉันระหว่างที่ท่านไม่อยู่ก็ตำรวจก็เลยสรุปว่าแม่ฉันก็แค่ไปพักร้อนแล้วก็ปัดตกคำร้องเรื่องคนหายของฉันแต่ฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยสายงานของท่านแม่กับฉันมีข้อตกลงกันเราบอกเสมอว่าเราจะไปไหนดังนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราอย่างน้อยเราก็จะรู้ว่าที่สุดท้ายคือที่ไหน และหลักๆเลยคือท่านไม่ปล่อยฉันอยู่บ้านลำพังกับพ่อแน่ ขอบคุณคุณตำรวจที่แวะมาครับผมจะดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีเองเจอกันนะโจอย่าไปก่อเรื่องล่ะเคมา เมื่อตำรวจกลับไปฉันพยายามถามพ่อว่ารู้เรื่องที่แม่หายไปบ้างไหมแต่เขาก็บอกปัดโดยพูดว่า แม่ก็แค่ไปพักร้อนนะช่วงนี้เธอเครียดๆอยู่นะ ฉันพยายามคุยด้วยเหตุผลมากขึ้นแต่เขาก็ไม่ฟังเลยและทำตัวเหมือนอยู่บ้านแล้วเฮ้ย แต่ฉันไม่รู้เลยว่าเขาไม่ใช่แค่ไร้ประโยชน์เขาน่ารำคาญ ที่เขาอยากทำก็มีแต่ใช้เวลาคุณภาพกับฉันเช้าวันนั้นฉันตื่นขึ้นมาเจออาหารเช้าจัดเต็มและพ่อสวมหมวกเชฟดูงี่เง่าอรุณสวัสดิ์นะมีล่าน้อยหลับสบายไหมมากินมื้อเช้าก่อนจะเย็นเถอะลูกฉันไม่มีอารมณ์ก็เลยเดินผ่านไป อย่างน้อยจะไม่กินอะไรหน่อยเหรอโอเครอก่อนนะให้พ่อสอนลูกขี่จักรยานดีมะไม่ได้ทำแบบนั้นด้วยกันเลยหนูขี่จักรยานเป็นเมื่อสิบปีก่อนแล้วแม่สอน แล้วฉันก็นั่งรถบัสไปโรงเรียนงั้นโอเคโชคดีนะลูกฉันปิดประตูตัดบทเขา ภายหลังในวันนั้นทันทีที่ฉันกลับมาจากโรงเรียนเขาก็ดักรอเจอฉันที่ห้องนั่งเล่นไปดิสนีย์แลนด์ด้วยกันเถอะพ่อรู้ว่าเด็กผู้หญิงชอบมามามาให้พ่อจับขี่คอหน่อยมาดิสนีย์แลนด์ขี่คอเหรอหนูอายุสิบหกไม่ได้ห้าขวบแล้วนะ นี่หนูเป็นห่วงแม่อยู่คนเดียวเหรอถ้าพ่อไม่อยากหาแม่หนูก็เข้าใจแต่หนูอยากหนูไม่มีเวลามาใช้เวลาพ่อลูกไร้สาระหรอกนะหนูต้องหาให้เจอว่าแม่อยู่ไหน ไม่ต้องหรอกลูกแม่ไปพักร้อนไง รู้ได้ยังไงแม่ไม่เคยไปโดยไม่บอกอะไรหนูนะ พ่อเป็นนักสืบลืมแล้วเหรอลูกเลิกกังวลเรื่องนี้แล้วเอาเวลาไปตั้งใจเรียนดีกว่าว่าไงล่ะ พอพูดจบพ่อก็เดินไปจากตรงนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่พ่อขึ้นเสียงใส่ฉันตั้งแต่กลับมาแปลกแฮะ แต่ว่าในเย็นนั้นฉันไปห้องแม่หวังว่าจะเจอเบาะแสแต่กลับพบว่าประตูห้องล็อก พ่อล็อกห้องแม่เหรอ ใช่ถูกต้องแล้ว ทำไมล่ะพ่อ เธอไม่อยู่ไงออกไปพักร้อนเลยคิดว่าปลอดภัยกว่าการผู้บุกรุกไงเกตเนอะ คือหนูมีของที่อยากจะหาก็เปิดประตูให้ได้ไหมเออแย่หน่อยนะพ่อทำกุญแจหายไปและหาไม่เจอแต่เจอเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกนะ น่าแปลกแฮะถ้าแม่ไปพักร้อนจริงๆแม่ก็ไม่เห็นต้องล็อกห้องแบบนั้นเลยอ่ะ ก็ได้ค่ะพ่อถ้าอยากเล่นเกมมากนักก็ประเมินหนูผิดไปแล้วล่ะ ก็แล้วฉันรู้อะไรเรื่องการหายไปของแม่บ้าง หนึ่ง มีคนเอาเงินปริศนาจำนวนห้าหมื่นมาวางไว้ที่บ้าน สอง คืนนั้นมีชายสวมฮู้ดที่ประตูมิตรหรือศัตรูแม่ดูโกรธเขามากเลยก็ไม่น่าเป็นเรื่องที่ดี สาม ท่านเอาแต่พูดถึงชื่อแพทริเชีย และสี่ พ่อรู้เรื่องที่ฉันไม่รู้หรือเปล่า เมื่อกริ่งเลิกเรียนดังระหว่างที่เพื่อนร่วมชั้นเริ่มเก็บของและกลับบ้านฉันก็หยิบมือถือมาและค้นชื่อแพทริเชียและฉันก็เจอแพทริเชียมอร์แกนนักการเมืองดาวรุ่งที่สมัครชิงเก้าอี้นายกเมืองเราเธอดูดีนะ อันที่จริงข่าวทั้งหมดที่เกี่ยวกับเธอสร้างภาพเธอเป็นนักบุญไม่มีบทความเสียหายของเธอเลยแม้แต่น้อยดูแล้วก็แปลก ฉันแชทหาพ่อบอกว่าจะกลับบ้านช้าเดี๋ยวติวหนังสือกับเพื่อนที่ห้องสมุดแต่นั่นก็แค่ข้ออ้างฉันอยากให้เขาลดความสนใจจากฉันระหว่างที่ฉันไปทำการสืบสวน จุดหมายแรกวิลล่าของแพทริเชียที่ที่เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ตอนไม่ได้เข้าออฟฟิศ ฉันไปที่รถไฟใต้ดินและตอนที่ฉันจะลงจากขบวนจู่ๆก็มีคนดึงตัวฉันนี่ใครไม่รู้หรอกนะแต่ว่าจับผิดคนแล้วล่ะ มิล่านี่ฉันเองนะ ฉันช็อกที่เห็นว่าเป็นทริสตันเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเขาเงียบอยู่เสมอแต่เป็นตัวปัญหาชื่อดังทริสตันต้องการอะไรอ่ะจะเป็นคาราเต้นะอ๋อเหรอฉันเชื่อสนิทเลยอ่ะช่วยปล่อยฉันสักทีได้ไหมนี่นี่ฉันไม่อยากมีปัญหานะเคมะช่วยอยู่นิ่งๆแป๊บนึงนะฉันเห็นคนน่าสงสัยสองคนมองเธอบนรถไฟฉันว่าพวกนั้นมาตามหาเธอแต่ก็ไปแล้วเดี๋ยวจริงเหรออยู่ไหนแล้วทันใดนั้นเราเห็นชายคนหนึ่งคอยถามหาฉันเคยเห็นสาวคนนี้มะ ตอนนั้นสัญชาตญาณของฉันก็เตือนฉันพาทริสตันมาแล้วก็หนีจากที่นั่นคนพวกนั้นทำงานให้ใครพ่อเหรอเขารู้เหรอว่าฉันพยายามหนีจากการเฝ้ามองฉันพาเราไปยังคาเฟ่ที่ใกล้และคนพลุกพล่านที่สุดและนั่งโต๊ะที่ห่างจากหน้าต่างที่สุดเรื่องนี้มันอะไรกันมิล่าเธอเจอปัญหาเหรอฉันเล่าให้ทริสตันฟังเรื่องการหายไปของแม่และเรื่องที่ฉันอยากสืบสวนเองโดยไม่ให้พ่อผู้มีพิรุธคอยมาป้วนเปี้ยนยังไงอ๋อ งี้เอง ฉันเข้าใจว่าเธอมีพ่อจอมบงการแต่ฉันแนะนำให้เธอคิดดีๆก่อนจะหนีออกมาแบบนี้นะ นายไม่เข้าใจ ฉันต้องตามหาแม่ให้เจอ ฉันรู้ว่าเธออยาก แต่เชื่อสิ ฉันเคยมีประสบการณ์มาอยู่นิดหน่อย ถ้าพ่อเธอรู้เรื่อง เธอไม่ได้ออกจากบ้านอีกเลยแน่ งั้นก็ได้ พ่อหนุ่มคิดเหมือนอาชญากร ด้วยความเชี่ยวชาญของนาย นายจะทำยังไง ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือทำตัวปกติและสืบสวนแบบลับๆ ค่อยเป็นค่อยไป อย่าคิดว่าจะได้รู้ทุกอย่างในวันเดียว ฉันรอต่อไปไม่ไหวแล้ว ไม่มีใครช่วยฉัน และแม่ฉันอาจอยู่ในอันตราย นี่ฉันสนใจคดีเธอแล้วสิ อยากให้ช่วยไหมล่ะ ฉันคิดอยู่ชั่วขณะ เขาก็มีเหตุผล และถ้ามีคนช่วย ฉันอาจจะเจอแม่เร็วขึ้น ก็ฉันก็เลยพาเขามาด้วย หลังจากนั้น ฉันก็ทำตามกลยุทธ์ของทริสตัน ที่บ้านฉันทำเหมือนล้มเลิกเรื่องสืบสวนและทำตัวดีกับพ่อ แต่ลับหลังทริสตันกับฉันสืบสวนเรื่องแพทริเชียและหาเบาะแสที่อยู่ของแม่ แต่โชคไม่เข้าข้างเรา และเพราะบางอย่างพ่อฉันถึงมาขวางเสมอเลย ครั้งหนึ่งฉันจะออกจากห้องเรียนเพื่อไปถามว่ามีใครเห็นแม่ฉันไหม ฉันก็เลยไปบอกข้ออ้างกับครูใหญ่ หนูต้องกลับบ้านไปดูแลพ่อค่ะ เขาป่วยหนักมากค่ะครู งั้นเหรอจ๊ะ เขาโอเคไหม เมื่อคืนเขาคลื่นไส้ทั้งคืนเลย แล้วก็อ้วกทั่วเลยค่ะ หนู หนูต้องพาพ่อไปหาหมอ ทันใดนั้นก็มีคนเข้ามาในห้อง สวัสดีครับคุณนายปาร์เกอร์ ผมเป็นพ่อของมิล่า ผมกำลังคิดอยู่ว่ามิล่าเรียนเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็เลยแวะมานะครับ คุณป่วยนี่คะ มิล่าเพิ่งบอกว่าจะต้องไปดูแลคุณ ป่วยเหรอ โอ้ย ลูกคอยดูแลผมอยู่เสมอเลยครับ แต่ผมสบายดี โป๊ะแตก ทำไมถึงอยากมาเยี่ยมโรงเรียนวันนี้กันนะ มีอีกครั้งหนึ่งฉันจ้างเรจจี้ นักสืบเอกชนให้ดูคดีนี้ และนัดเจอเขาที่คาเฟ่ ตอนที่เขาโผล่มาและฉันกำลังจะทัก พ่อฉันก็มาจากไหนไม่รู้ และทำตัวสนิทสนมกับเขา ไง ไม่เจอนานเลยนะเรจจี้ สบายดีมาก ฉันเชื่อใจเขาไม่ได้ถ้าเขาสนิทกับพ่อฉัน ฉันก็เลยออกจากคาเฟ่เงียบๆ ฉันหงุดหงิดมากที่ฉันไม่คืบหน้าเรื่องที่อยู่ของแม่เลย ที่แย่หนักคือพ่อห่วยๆของฉันไม่ทำอะไร นอกจากปาร์ตี้อยู่บ้านทั้งวัน เขาชวนเพื่อนน่าสงสัยมาที่บ้าน คนที่เจอในคุกมีรอยสักเต็มตัว อันธพาลท่าทางน่ากลัว และคนน่าสงสัยสวมฮู้ดที่เหมือนไม่ได้ออกจากห้องใต้ดินมาเป็นชาติ และผู้หญิงอีก ทุกคนมาจ้อแจ๊พ่อฉัน ซึ่งก็ทำตัวลิงโลด เล่นกับพวกเธอกลับด้วย แบบอี แม่ฉันพูดถูก พ่อฉันเชื่อใจไม่ได้ และเกี่ยวข้องกับโลกอาชญากรรมเกินไป ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ฉันเลยนัดทริสตันมาเจอกันที่คาเฟ่ มันควรจะเป็นนักสืบสวนด้วยกัน แต่กลับกัน ฉันกลับบ่นเรื่องพ่อไม่หยุดเลย และทริสตันก็น่ารักมาก เขาฟังอยู่ตลอดโดยไม่แย้งความเห็นของฉันเลย โอเค ฉันได้ระบายแล้ว ขอบคุณทริสตันที่รับฟัง นายเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆนะ ฉันอยู่ข้างเธอนะมิล่า ฉันรู้ว่านี่เป็นสถานการณ์ลำบากเพราะว่าแม่เธอหายไป และพ่อเธอก็แบบนั้นน่ะ แต่เธออาจจะพึ่งพาเขามากกว่านี้ได้ เขาเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีเป็นนักสืบนี่นะ จริงของทริสตัน บางทีฉันแค่ไม่ทันให้โอกาสพ่อช่วยฉัน โอเค จริง เขาอาจจะช่วยเราได้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่เคยบอกทริสตันว่าพ่อฉันทำงานอะไรนี่ ที่เขารู้มีแค่พ่อเป็นนักโทษเพราะว่าคดีที่ก่อและสุงสิงกับคนน่าสงสัย นายเป็นใครน่ะทริสตัน สิ่งที่เขาพูดจากนั้นทำฉันช็อกไปหมด ตลอดมาฉันไม่รู้เลยสักนิดว่าเรื่องเป็นแบบนี้